ยถากัมมูปคตญาณกถา ว่าด้วยยถากัมมูปคตญาณ 820 สกาวาทีถามว่า ยถากัมมูปคตญาณ ญาณเป็นเครื่องรู้ความที่สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม เป็นทิพยจักษุหรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า บุคคลทำไว้ในใจ ซึ่งความที่สัตว์เป็นไปตามกรรมด้วย เห็นรูปด้วยทิพยจักษุด้วยหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 821 สกาวาทีถามว่า บุคคลทำไว้ในใจ ซึ่งความที่สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมด้วย เห็นรูปด้วยทิพยจักษุด้วยหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เป็นการประชุมแห่งผัสสะสองอย่าง แห่งจิตสองดวงหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 822 สกาวาทีถามว่า ยถากัมมูปคตญาณ เป็นทิพยจักษุหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า บุคคลทำไว้ในใจซึ่งบทว่า ท่านทั้งหลาย สัตว์เหล่านี้หนอ ดังนี้ด้วย ทำไว้ในใจซึ่งบทว่า เป็นผู้ประกอบด้วยกายทุจริต ดังนี้ด้วยทำไว้ในใจซึ่งบทว่า เป็นผู้ประกอบด้วยวจีทุจริต ดังนี้ด้วย ทำไว้ในใจซึ่งบทว่า เป็นผู้ประกอบด้วยมโนทุจริต ดังนี้ด้วย ทำไว้ในใจซึ่งบทว่า เป็นผู้ติเตียนพระอริยะทั้งหลาย ดังนี้ด้วย ทำไว้ในใจซึ่งบทว่า เป็นมิจฉาทิฏฐิ ดังนี้ด้วย ทำไว้ในใจซึ่งบทว่า สมาทานกรรม คือมิจฉาทิฏฐิ ดังนี้ด้วย ทำไว้ในใจซึ่งบทว่า สัตว์เหล่านั้นเข้าถึงแล้วซึ่งอบาย ทุคติ วินิบาต นรก เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกดังนี้ด้วย ทำไว้ในใจซึ่งบทว่าเป็นผู้ประกอบด้วยกายสุจริต ดังนี้ด้วย ทำไว้ในใจซึ่งบทว่าเป็นผู้ประกอบด้วยวจีสุจริต ดังนี้ด้วย ทำไว้ในใจซึ่งบทว่าเป็นผู้ประกอบด้วยมโนสุจริต ดังนี้ด้วย ทำไว้ในใจซึ่งบทว่าเป็นผู้ไม่ติเตียนพระอริยะทั้งหลาย ดังนี้ด้วย ทำไว้ในใจซึ่งบทว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ ดังนี้ด้วย ทำไว้ในใจซึ่งบทว่าสมาทานกรรมคือสัมมาทิฏฐิ ดังนี้ด้วย ทำไว้ในใจซึ่งบทว่าสัตว์เหล่านั้นเข้าถึงแล้วซึ่งสุคติ โลกสวรรค์ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ดังนี้ด้วย เห็นรูปด้วยทิพยจักษุด้วยหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น